สวัสดีครับก็อยู่กับผมนะครับ Darsaki เซตนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำเจ้านี่ ซึ่งเจ้านี่นะครับ มันชื่อว่า Cosmical Dio นะครับเราจะมาบอกวิธีทำแล้วก็รีวิวด้วยนะครับในคลิปต่างๆ วันนี้แต่งตัวเป็น Last Gate นะ ไม่มีหน้าจะใช้หน้านี้ครับ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีทำก่อนนะครับ เหมือนคลิปก่อนๆเลย โอเค วิธีทำนะครับ ก็คือต้องได้ Vampire the World นะครับ Vampire the World มันจะวิธีทำ Vampire the World เนี่ย หา The World นะครับ แล้วก็ใส่ Vampire Mask นะครับ โอเค ก็จะได้ Vampire the World นะครับ แล้วก็เราก็ไปหา Cosmic Orb นะครับ ซึ่งมัน drop อยู่ตามพื้นนะครับ โอเค นั่นแหละ เราก็ใช้ Cosmic Orb กับ Vampire the World เนี่ย เราก็จะได้ตัวนี้นั่นเองชื่อว่า Cosmical Dio นะครับ โอเค Cosmic Orb มันหายากนะครับ ผมไปเจอบนบ้านโจสตาร์ โอเค ผมก็บอกวิธีทำไปแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวมารีวิว skill กันนะครับ โอเค skill แรกนะครับเป็นท่า E ท่า E เป็นเตะนะครับ นี่ นี่ เตะ เตะ โอเค ต่อไปท่า R ท่า R เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ ท่า R เหมือนเป็นเอาเล็บขูดอ่ะ เออ เหมือนเป็นเอาเล็บข่วนอ่ะ เนี่ย เหมือนเป็นเอาเล็บข่วนอ่ะ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ ใช้ได้ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่ไม่รู้นะครับ ว่าแถบข้างล่างที่มันอยู่ตรงแถบล่างขวาแถบซ้ายล่างอ่ะนั่นแหละมันคืออะไร ก็คือแถบถ้าเรายิ่งโจมตีเนี่ย อันไอ้เลขหนึ่งก็คือการหยุดเวลาของเรานะครับ ถ้าเรายิ่งโจมตีเนี่ย อันนี้มันก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นนะครับ เป็นการหยุดเวลาเต็มที่10นะครับ การหยุดเวลานะท่านผู้ชมสังเกตนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ดูครับดูครับ นี่มันเพิ่มรัวๆเลยครับ การหยุดเวลานะ นี่เป็น stand ที่ดีนะครับ โอเค ต่อไป ถ้า X ใช่ไหมอ๋อ ตัวนี้ไม่มีท่า X ตัวท่า T ก็ นี่ท่า E ท่า T มันจะเป็นการเสกมีดออกมานะครับ แล้วก็กด T ครั้งก็จะปามีด ปามีด มันจะปามีดอย่างนี้นะครับ โอเค นี่เดี๋ยวให้ดูอีกรอบ โอเค นี่ โอเค ต่อไปนะครับ คือท่าหยุดเวลา มันก็จะหยุดเวลาตามวินะครับ นั่นแหละ ตรงท่า F นะครับ หยุดเวลาตามวิเลย โอเค ต่อไปครับ ท่า V นี่ท่า V มันก็ปกติผมจะตีได้รัวๆแล้วใช่ไหม แต่ไอ้นี่ถ้ากด V ครั้งมันก็กด V มันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้ากด V ครั้ง โอเค ท่า Z ก็ teleport ท่า C ก็กลม ท่า B ก็ มีท่า B ไหมเนี่ย โอ้ย อย่างมันมีท่า B อยู่นะ โอเค ก็จะมีประมาณนี้ครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ คือเวลาไม่ค่อยมีนะ โอเคทางคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เพราะตอนนี้จะ 20 sub แล้ว เดี๋ยวจะ Q&A นะครับ ตอน 1,000 sub